ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้หรือวันจันทร์พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ กับวงการวิดีโอเกมที่ทั่วทั้งโลกจะต้องใจจดใจจ่อและรอคอยกับวันที่ผู้บริหาร Microsoft ที่ดูแลในฝั่งด้านวงการวิดีโอเกมอย่างฟิล สเปนเซอร์ก็จะมีการประกาศข้อมูลชุดสำคัญกับทิศทางต่อไปในตลาดวิดีโอเกมของพวกเขานะครับ ที่ข่าวลือหนาหูมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างเช่นตัวข่าวลือที่บอกว่าจะมีการลดบทบาทในด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล นั่นก็คือการป้อนตัวเกมในสังกัดของพวกเขาให้กับคู่แข่งในตลาดที่หลากหลาย และหนึ่งในนั้นมันก็ย่อมที่จะมีชื่อ PlayStation เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่มันก็ยังเป็นข้อมูลที่หลายๆคนพูดออกมากันในสื่อโซเชียลนะครับ ยังไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นทางการออกมา และความจริงก็น่าจะกระจ่างในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ ซึ่งทางผมเองก็ขอมองในมุมมองของผมกับมุมที่เห็นต่างกับข่าวลือชิ้นนี้กันหน่อยแล้วกันนะ เพราะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเทไปฝั่งตามข่าวลือกันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมก็ต้องขอบอกว่าอาจจะหลังหักนะครับ เพราะตัวผมเองนั้นก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแหม่งๆกับข่าวลือชิ้นนี้ก่อน หากลือหนักแบบนี้บริษัทใหญ่ๆ น่าจะไม่ทิ้งระยะเวลาเป็นสัปดาห์ แต่เหมือนจะทำให้เป็นกระแสในสื่อออนไลน์หรือเปล่า ซึ่งข่าวตัวนี้ก็เรียกว่าคำว่า Xbox นั้นก็ติดเทรนด์ไปด้วย ประกอบกับตอนนี้ค่ายเกมสตูดิโอในมือที่มีอยู่ในมืออย่างมากมายของ Microsoft เองนั้น ก็เรียกว่าเหนือกว่าคู่แข่งหลายๆ หลายๆเจ้าไปแล้ว การที่จะลดบทบาทในด้านวงการเกมคอนโซล ก็คงเป็นสิ่งที่ยังเร็วเกินไป แต่ผมมองว่าทาง Microsoft น่าจะใช้หลักการเหมือนอย่าง PlayStation ให้อยู่ในตัวรูปแบบ Time Exclusive หรืออาจจะไม่เป็นแบบ Time Exclusive แล้วก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวเกม Helldivers ภาคที่สองของทาง PlayStation ที่เรียกว่าลงคู่พร้อมกันแบบ Day One ในฝั่งเครื่อง พี ซี ด้วยนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าทาง Microsoft เองก็ยังคงต้องให้ความสำคัญกับเกมเมอร์ในทางฝั่งคอนโซลและตัวระบบของ พี ซี เมื่อเวลาผ่านไปจะ สาม เดือนหรือครึ่งปี ตัวเกมต่างๆที่เป็น Exclusive ของพวกเขาก็จะปล่อยโยกให้กับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งก็จะดูเป็นตัวเกมเกมไปนะครับ โดยเฉพาะเกมที่เป็นแนวเนื้อเรื่องระดับ Triple A ส่วนตัวเกมที่เน้นเล่นแบบ Multiplayer หรือออนไลน์ ในทางฝั่งของ Xbox เองก็มีอยู่ในมือเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คงจะใช้หลักการเหมือนอย่างทาง PlayStation ที่น่าจะปล่อยให้เล่นกันแบบ Day One พร้อมกันทุกมัลติแพลตฟอร์ม อย่างตัวเกม Helldivers ของทาง PlayStation ที่ทำมาแล้ว แต่ทาง Xbox เองก็อาจจะมาเหนือและใจป๋ากว่าทาง PlayStation ก็ตรงที่ตัวเกมแนวแบบ Multiplayer นั้น ทาง Microsoft เองพร้อมที่จะลงให้เล่นแบบทุกมัลติแพลตฟอร์มเลย ตั้งแต่ในวันแรกที่วางจำหน่าย แล้วก็จะหยิบยกมาวัดกันในความหลากหลายของการบริการว่าทาง Xbox นั้นให้อะไรที่มากกว่าคู่แข่งอื่นๆในตลาดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวเกม Day One ฟรีๆกับเหล่าสมาชิก ที่ได้เล่นได้เลยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ หรือการจะมีอุปกรณ์ที่รองรับในการเล่นเกม Xbox ได้มากขึ้น เช่นผ่านทาง Smart ที วี สมาร์ทโฟน เครื่องเกมคอนโซล หรือทางฝั่ง พี ซี หรือจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี ที่มีพันธมิตรที่มากมายหลากหลายแบรนด์ และก็คงจะทิ้งท้ายด้วยการการันตีตัวเกมต่างๆของทาง Microsoft หรือ Xbox เองนั้น ว่ามันพร้อมที่จะเล่นได้ทุกมัลติแพลตฟอร์ม แต่ถ้าหากเกมเมอร์ได้เล่นบนตัวแพลตฟอร์มของพวกเขาเอง ก็จะมีความคุ้มค่า และได้อะไรที่มากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ และก็เชื่อว่าน่าจะมีในเรื่องของตัวเทคโนโลยี Cloud Gaming เข้ามาชูโรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ